อ่ะมาละ สวัสดีค่ะ เอฟ ซี แฟนคลับมิตรรักแฟนหมอลำทั้งหลาย เมื่อนี้นะคะ สาวไอมาพอกับเบาโจเบาโจดีไซน์ค่ะ
บาวโจดีไซน์ครับผมมื้อนี้เฮาอยู่ไสกันสาวไอ
เข้าอยู่มหาลัยขอนแก่นค่ะ ตอนนี้ค่ะเบาโจ
อืม ครับผม
เขามาเห็นอย่างกันเบาโจ
มาเฮ็ดหยังล่ะ
อ่าเขามาเห็นอย่างกัน
อ่า
เมื่อนี้พี่น้องคะเรามาเรียนรู้นะคะ เพิ่มเติมกับบอสโจบอสโจยมนินเนาะเพิ่นเปิดคอร์สสอนออนไลน์นะคะ สอนออนไลน์สอนเอ่อหาตังค์จากโซเชียลจากมือถือเครื่องนึงเนี่ย จะสามารถหาตังค์หลักหมื่นหลักแสนได้ไหม
ครับผม
เออสาวไอกับบอสโจเนี่ยค่ะบ่พลาดแน่นอนค่ะ ซึ่งเราสองคนไม่พลาดที่จะมาเรียนรู้เพิ่มเติม แล้วก็มาเอาข้อมูลจากบอโจ แล้วก็มาอัปเดตข่าวสารนะคะ ของสาวน้อยเพชรบ้านแพงด้วยนะคะบอโจเพิ่นมีเอียงหลายๆที่เฮาเนี่ย อยากจะต้องมาเรียนรู้กับเพิ่นนะคะพี่น้องเพิ่นเป็นคนที่มีความคิด
ครับผม
เรื่องของอ่ะพวกสื่อโซเชียลเนี่ยค่ะเอ่อปั้นน้องอุ๋งอิงพวกคอนเทนต์เนี่ยบอโจเราเป็นคนที่มีความคิดความอ่าน เอ่อจะว่าจังใดนะฮึ บ่าวโจความคิดความอ่านเราหมายถึงว่าเรามองการไกลเนาะเออเรามองการไกลแล้ว
อ่า
มีมีอหย่างหลาย ๆ อย่างที่เฮาบ่ฮู้เนาะอย่างเนี่ยบ่าวโจดีไซน์นะคะเพิ่นก็เป็นคนที่มีชื่อเสียงมีกระแสอยู่แล้ว
ครับ
แต่เราก็ยังสามารถต่อยอดนะคะ เพิ่มเติมกับบอโจได้ หลาย ๆ อย่างเฮาก็บ่ฮู้เนาะเนาะบ่าวโจเนาะมื้อนี้ก็มาฮู้พร้อม
ครับผม
ๆ กันนะคะ
แม่พี่น้องครับ
อืม
ได้ความรู้ใหม่ๆเพิ่มขึ้นเยอะมากแล้วก็ความรู้ที่เป็นประโยชน์ด้วยนะครับ
ใช่ ใช่
อ่า
ผู้ใดที่บ่ได้มานี่โอ๊ยพลาดอีหลีค่ะพี่น้องค่ะถือ
เขาถือว่าคุ้มนะคุ้ม
แม่นแม่นกับค่าคอร์ส
มากๆที่เราได้มาเรียนกับผู้ที่เขาประสบความสำเร็จ
ใช่
อ่าจากประสบการณ์จริงๆบอสโจใส่ในสิ่งที่บอสโจเรียนรู้มาเพราะบอสโจนะครับบอสโจแล้วก็บอกว่า เราเป็นคนแรกๆเลยในวงการหมอลำที่เล่าเหตุอ่า YouTube อ่าอย่างไลฟ์สดกลุ่มปิดของวงการหมอลำเนี่ยสาวน้อยเพชรบ้านแพงก็เป็นวงแรกที่ทำอ่า
แม่น
เพราะฉะนั้นแล้วนะฮะผมบอสโจก็เอาประสบการณ์ตลอดประมาณแปดปีเนาะที่บอสโจพูดเนาะ
ใช่
แปดปีในโซเชียลที่ประสบความสำเร็จใน YouTube เนี่ยเอามาสอนแบบไม่กักเลยนะครับ ทุกอย่างเป็นประโยชน์มากๆบางทียังยังผมเนี่ยอะยังช่องของผมบาวโจดีไซน์อะ ผมมีคนติดตามก็แสนห้าแสนหกแสนหกแล้วนะแต่มันยังมันยังมีบางเทคนิคหรือว่าบางอย่างที่ผมไม่รู้ก็มีบางอย่างที่เรารู้สึกว่าเออเราพลาดไปดีแล้วเขาบอเข้าบอโดนแบนนี่สิแหม
แม่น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 
ดีแล้วเราเราไม่ติดแดงติดเหลืองอ่ะเราพลาดคำพวกนี้ไปบ้างอะไรอย่างเงี้ยมันจะมีเทคนิคหลายๆอย่างเนาะสาวไอเนาะคือจากประมาณว่าอ่ะอย่างหน้าปกควรทำยังไงคลิปวิดีโอเนี่ยสำคัญที่สุดคือหน้าปก
แม่น มีช่วงเวลานั้นเด้ช่วงเวลาในการลงคลิปน้ำพี่น้อง
สำ อ่า อ่าช่วงเวลาในการลงลงคลิปด้วย
อ่า
ว่าควรจะลงเวลาไหนดีที่สุด นี่ล่ะพี่น้องครับอุ้ย
คุ้มแฮงพี่น้อง
ถือว่าคุ้มจริงๆนี่ยังบ่ทันได้จบคอร์สเด้
แม่นแม่น
สาวไอเธอหันอันหันไปเพิ่นเบิงแน่เฮา อันนี้ช่วงพักเบรกนะครับช่วงพักเบรก
บรรยากาศพี่น้องค่ะบรรยากาศช่วงพักเบรก
ครับอยู่ที่มหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับช่วงพักเบรกครับพี่น้อง
อืม อืม ก็มาพูดคุย
อีกห้านาทีนะครับ
อ่า
ครับ
ได้เวลาแล้วค่ะพี่น้อง
อ่าใกล้จะถึงเวลาแล้ว
อ่าสิบอกเอ่อก่อนจะจบนะคะพี่น้องค่ะจะบอกว่าบอสโจเราบอกว่าครั้งนี้เป็นครั้งแรกของการเปิดคอร์สสอนแต่สิมีอีกในอนาคตผู้ใดพลาดมือนี้นะคะ
อ่าฮะ อ่า จ้ะ
เตรียมรอเตรียมจอบเบิ่งแล้วค่ะว่าบอสโจเนี่ยเราจะเปิดคอร์สอีกมือใดผู้ใดพลาดมือนี้บ่ต้องเสียใจค่ะพี่น้องค่ะมีโอกาสหน้าแน่นอน อย่างวันนี้สาวไอมาแล้วรอบแรก รอบหน้าสาวไอก็สิบ่พลาดค่ะ เพราะว่าบอสโจเพิ่นสิ up level ขึ้นเรื่อยๆ up level ความรู้เพิ่มขึ้นเนาะพี่น้องค่ะสำหรับมื้อนี้นะคะ สาวไอกับบ่าวโจนะคะ ก็ขอตัวก่อนขอจบคลิปเพียงเท่านี้ โอกาสหน้าเจอกันใหม่นะคะ
ห้านาทีนะฮะเดี๋ยวรอกันนะครับเราจะได้
บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ
คุยนะเมื่อกี้พี่ฝนก็ถามว่า